ฝนถล่มทั่วตราดต้นไม้ใหญ่ล้มทับรถหรูป้ายแดงล้มขวางถนนทับสายไฟกว่า สิบ จุด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเกิดพายุลมแรงและฝนตกหนักในเขตพื้นที่จังหวัดตราดส่งผลให้หลายพื้นที่ต้นไม้ล้มทับบ้านทับถนนและทับสายไฟฟ้า โดยสมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งมีมากกว่า สิบ แห่งที่ได้รับความเสียหายจากพายุที่พัดกระหน่ำเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ขณะที่ถนนสายสุขุมวิทสายสามขาออกเมืองตราดช่วงบริเวณหน้าร้านตราดมั่นคงต้นประดู่ขนาดใหญ่ล้มถนนและรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงทะเบียนนหนู เก้าแปดสามห้า กรุงเทพมหานคร ได้รับความเสียหายไม่มากนักโดยนางวันลาเอกปิยกุลอายุ หกสิบสอง ปีคนขับพร้อมด้วยหลานสาววัย สี่ เดือนและแม่บ้านอายุ ห้าสิบ ปีที่อยู่บนรถไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะนำตัวทั้งสามคนไปยังที่ปลอดภัยที่ร้านต้มเลือดหมูเกาะตะเคียน นางวันลากล่าวว่าตนเองกำลังขับรถกลับบ้านที่ตำบลท่ากุ่มโดยแม่บ้านนั่งด้านหลังส่วนหลานนั่งอยู่ในคาร์ซีทด้านหลังระหว่างขับรถมีฝนตกหนักและลมแรง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าต้นไม้ล้มทับรถยนต์ทั้งคัน ตนเองตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดเหตุ และหันไปดูแม่บ้านและหลานสาวพอรู้ว่าปลอดภัยจึงพยายามถอยรถออกแต่ก็ไม่สามารถถอยได้ เพราะมีกิ่งไม้ข้างหลังและต้นไม้ติดอยู่ในรถ จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือออกจากรถไปยังที่ปลอดภัย ซึ่งเหตุการณ์นี้ตนเองไม่เคยเจอมาก่อน หลังจากเกิดเหตุแล้วแขวงทางหลวงตราดกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้ช่วยเหลือและตัดไม้ออกจากถนนอย่างเร่งด่วน เนื่องจากรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนจะเปิดการจราจรได้ได้ตามปกติ สำหรับพายุลมแรงในครั้งนี้มีต้นไม้ทับถนนทับสายสายไฟฟ้ากว่า สิบ จุด เช่นถนนสายท่าประดู่ช้างเกลือตำบลห้วยแร้งจำนวน สอง จุด สะพานคลองขุด ตำบลห้วยแร้ง โค้งแหลมตอง ตำบลห้วยแร้ง ถนนข้างวิทยาลัยชุมชนตราด ตำบลเนินทราย สะพานแหลมค้อ ตำบลเนินทราย แยกท่าประดู่ ตำบลวังกระแจะ แยกกิโลศูนย์ ตำบลเนินทราย บ้านสะไผ่ ตำบลเนินทราย บ้านแหลมมะขาม ตำบลแหลมงอบ วัดเขามาพูด ตำบลเขาสมิง เนินตะบก ตำบลแสนตุ้ง แยกตะเตียน ตำบลวังกระแจะ ทั้งหมดต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับถนนและสายไฟฟ้า